เชิญนะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยที่ขอสงวนความเห็นในมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดนี้นะครับมาตรานี้เนี่ยเป็นมาตราที่กำหนดโทษวินัยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ขอสไลด์ด้วยครับ อย่างที่ผมได้อภิปรายไปแล้วนะครับว่าโทษทางวินัยกับโทษทางอาญาเนี่ยเป็นเป็นคนละเรื่องกันนะครับโทษทางอาญาเนี่ยก็คือรัฐลงโทษบุคคลนะครับส่วนโทษทางวินัยก็คือองค์กรลงโทษลงโทษบุคลากรในองค์กรนั้นๆนะครับ องค์กรองค์กรจะลงโทษคนในองค์กร อย่างมากที่สุดเนี่ย ก็คือไล่ออกแค่นั้นนะครับ แต่ของข้าราชการเนี่ยก็มีเรื่องบำเหน็จบำนาญก็เลยแบ่งออกเป็นโทษไล่ออกกับปลดออกไล่ออกก็คือออกแล้วไม่ได้บำเหน็จบำนาญปลดออกก็คือออกแล้วยังได้บำเหน็จบำนาญอยู่นะครับ ถ้ามันจะเบากว่านั้นลงมาเนี่ยก็คืออะไรที่องค์กรทำกับบุคลากรได้บ้างก็ต้องทำได้แค่ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนหรือเบาสุดก็คือแค่ตักเตือน เท่านั้นนะครับ ไอ้โทษประเภทที่องค์กรสามารถจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคลากรได้เนี่ย อันนี้มันต้องไม่มีนะครับมันผิดหลักการนะครับอย่างเช่นโทษ เนี่ยไอ้ทัณฑกรรมกักยามกักขังในวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่ในมาตรานี้เนี่ยต้องตัดออกไปนะครับ มันก็มันก็เก่าจริงนะครับแต่มันคือความล้าหลังป่าเถื่อนนะครับ การไปจำกัดสิทธิทางร่างกายเนี่ยควรจะเป็นโทษทางอาญาเท่านั้นนะไม่ใช่โทษทางวินัยอันนี้คือหลักหลักการสากลทั่วไปเลยนะครับหลายท่านอาจจะนึกถึงความผิดที่มันร้ายแรงอย่างเช่นตำรวจไปเป็นโจรซะเองนะครับหรือว่าตำรวจเอาถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาเนี่ยหรือว่าตำรวจไปรีดไถประชาชนนึกถึงความผิดอะไรที่มัน ที่มันร้ายแรงที่มันควรจะได้รับโทษหนักๆถูกไหมแต่ท่านก็ต้องอย่าลืมว่ามันยังมีโทษทางอาญาอยู่นะครับ ซึ่งมีมาตราที่หากข้าราชการที่ทำผิดเนี่ย เขาก็ได้รับโทษสูงกว่าประชาชนทั่วไปอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วในกฎหมายอาญา รัฐก็ต้องลงโทษทางอาญาให้หนักนะครับกับคนประเภทนี้ส่วนโทษทางวินัยเนี่ย เราก็ต้องยึดยึดหลักการนี้ไว้นะครับว่าโทษที่องค์กรสามารถทำได้เนี่ย โดยที่ไม่ก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของเขานะครับมากที่สุดก็ไล่ออก หรือหลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดตำรวจมีความผิดรุนแรงกลัวว่าจะไปยุ่งกับพยานหลักฐานดังนั้นก็เลยต้องมีโทษขังด้วยในความผิดวินัย ผมคิดว่า ไอ้การขอศาลฝากขังตามกฎหมายอาญา มัน มันมันไม่มีหรอกมันก็ใช้ได้ถูกไหมครับ คือเราไม่จำเป็นต้อง มีโทษวินัยที่ต้องเอา เอาบุคลากรเอาตำรวจไปขังนะครับ โทษที่เป็นทัณฑกรรมกักยามกักขังในวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนี้เนี่ยผมถือว่าล้าหลังป่าเถื่อนไม่ควรจะมีอยู่มาถึงในพศนี้นะครับ ต้องตัดออกครับขอบคุณครับ